ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม บรรยากาศ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกเหมือนเดิม ก็น่าจะตกอยู่นะ ตอนเย็นนะ อันนี้ อันนี้เป็นไม้ต้นสูงมากนะ สูงมาก สูง อันนี้ดอกกอเดิมเขาหนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่งนะเห็นไหมดอกกอเดิมเขาก็ดูดูสวยดีนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นั่นแหละมุมภาพได้ไหม สูงเกิน สูงเกินมากไอ้สูงมากนะ สูง อันนี้ผมเสียบแดงผมซับไว้นะ เสียบแบบสูงยาวเลย อันนี้เน่า ตรงนี้เน่านะหักออกแล้ว แผลก็เริ่มแห้ง เริ่มแตกยอดใหม่มา อันนี้เป็นแดงของซับนะอยู่อยู่ยอดสุดนะ อยู่ยอดสุด แล้วก็เป็นไม้ธรรมดาแหละนะ ตีว่าเป็นไม้ธรรมดา อันนี้ก็ เป็นตอที่ ที่ดูสวยนะ แล้วก็ ดอกธรรมดาธรรมดาเลยนะ อันนี้ดอกธรรมดานะ ไม่ได้ปรุงแต่งเลย ไม่มีทำอะไร แล้วเป็นไม้ที่ที่ต้นลำต้นดู ดูเก๋ดูเขาท่าดีนะ แต่ว่าต้นละสองร้อยเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ต้นละสองร้อยหรอกก็ร้อยกว่าบาทนั่นแหละ อันนี้ รวมค่าส่งนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ สองตัวนี้รวมค่าส่ง อันนี้ต้องใช้กล่องสองใบต่อกันยาวๆเลยนะ ถึงจะส่งได้ตัวนี้ เพราะต้องส่งไปด้วยกัน เอาไหม สี่ร้อยห้าสิบบาทสองตัวนี้ แต่ว่าเป็นไม้ที่แปลกดูดูแปลกดูนะ ดูแปลกดีนะ เห็นไหม หายากได้แบบนี้ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนั่นแหละนะเผื่อชอบนะครับผมสองตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท แต่หากท่านไหนจะเอานะ ต้องส่งได้วันเสาร์เท่านั้น เพราะว่าต้องส่งไปรษณีย์เท่านั้นถึงจะส่งได้ ถ้าไปส่งกับบริษัทนี่ ยังไงก็ส่งไม่ได้หรอกบริษัทค่าส่งมันแพงไปนะ ต้องมาส่งไปรษณีย์ถึงจะพอพอได้หน่อย พอลุ้นกันหน่อย นะพอลุ้นหน่อย หากจะรับคู่นี้นะ ต้นตัวนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทคู่นี้ ไม่ธรรมดาแหละแค่วันนายเมื่อเช้าก็ถ่ายก็อยู่ ถ่ายแล้วก็อยู่ที่เดิม <laughs> ไม่ไปไหน ไม่มีท่านไหนเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย ก็ขอบคุณนะ เดี๋ยวผมต้องทำงานนิดหน่อยแล้วกลับบ้านไปกินข้าวแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ